หมดปัญหาการโดนโกงและการโดนเกรียนไอดีเพียงแค่เข้ามากลางกับแอดเอกพัฒน์ชูจิตแห่งกลุ่ม One Piece Bounty Rush Thailand กลุ่มนี้มีสมาชิกมากกว่า หนึ่งแสน คน รับกลาง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีไอดีดองเพชรราคาถูกจำหน่าย ของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้นครับ เออ ลืมบอกไปลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ
กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Artornative นั่นเองนะครับ คลิปนี้เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะฮะเป็นคลิปของ Regent หมัดแดงคาตาคุรินะครับผมตัวละครที่ติด tier เกี่ยวกับ damage เลยนะครับผมถ้าพูดถึงตัวละครที่มี damage เยอะที่สุดนะครับผมผมให้ตัวนี้ติดหนึ่งในสิบเลยทีเดียวนะเพราะอะไรเพราะว่าเขามี passive ค่อนข้างโกงนะครับผมในเรื่องของ damage นะย้ำว่าเรื่องของ damage ก็คือเมื่อตีศัตรูนะครับผมที่ชนะทางนะชนะสีนะก็จะเพิ่ม damage ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าไม่มีพวกอยู่เขตสมบัติจะได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหมายความว่าเขาจะตีเพิ่มถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะแล้วก็มีเรื่องของเอ่อสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเมื่ออยู่ในเขตสมบัติทีมศัตรูด้วยนะเออนะครับผมหมายความว่า damage จะรวมๆอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็ถือว่า damage โคตรพ่อโคตรแม่แรงเลยรวมถึง skill ของเขาเนี่ยไม่เป็นรองใครนะโมจิหาฝนนะครับผมแต่ combo ของเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะให้เราใช้ skill หนึ่งก่อนนะครับผมเมื่อใช้ skill หนึ่งเนี่ยตัวเราจะ buff parameter นะครับผมเป็น buff โจมตีแล้วก็ buff def ด้วยนะแล้วเราถึงจะค่อยใช้ skill โมจิหาฝนไปนะครับผมเรียกได้ว่าแตกทุกตัวนะครับผมตัวที่มีการตายยังตุยได้เพราะว่า skill นี้มันมีหลายฮิตนะบางทีโดนฮิตเดียวแม่งกันตายเด้งเลยนะครับผมแล้วก็ตีปกติของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับตีดอกละ สามสี่ พันเลยนะแต่ที่พูดมาทั้งหมดนะมันแลกมากับอะไรมันแลกมากับความบางนั่นเองนะบางโคตรบางเลยดีกว่า <laughs> บางมากๆนะครับผมก็อันเนี้ยสิ่งสำคัญเลยนะก็เราควรจะเล่นแถวสองนะครับผมเล่นรอเก็บตกศัตรูวิ่งมาใช้ skill แล้วเราถึงค่อยใช้ skill ยัดไปนะครับผมนี่คือเทคนิคการเล่นตัวละครเก่าๆผมจะแนะนำทุกคนแบบนี้ตัวละครที่มันช้า skill ช้าหรือบางเนี่ยควรจะเล่นแนวหลังนะครับไม่ควรจะเดินเข้าไปบวกถ้าเดินเข้าไปบวกตัวนี้สู้ใครยากนะเออแล้วยุคโรเจอร์นี่หลบโคตรยากเลยนะไอ้ skill คามุสลีนะถ้าโดนนี่เรียบร้อยนะครับผมแตกแน่ๆนะ <laughs> ต้องระวังโอเคคลิปนี้ย้อนวันๆกันนิดหนึ่งนะเดี๋ยวเล่นให้ดูมากับเหรียญสามฟี่เดโรซ่านะครับไอดีนี้ขอบคุณน้องชายที่น่ารักสนับสนุนเข้ามานะครับเดี๋ยวไปดูค่า sub กันเลยครับ ก่อนไปดูค่า sub นะครับผมก็ฝากมีร้านเติมเกมราคาถูกด้วยนะครับเฟซวัยรุ่นดูไบเปิดให้บริการแล้วเติมถูกเติมไวต้องวัยรุ่นดูไบเท่านั้นนะครับผมเติมถูกกว่าเกมจริง ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับผมนะจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะโอเคค่า sub นะครับผมหนึ่งร้อยหกสิบสามเลยนะอืมนะครับผมจะกดเข้าไปทำไมงงนะ หนึ่งร้อยหกสิบสามนะครับผมได้หกแท็กนะอันนี้เป็นสีแดงที่บอกเลยว่าเอามาเล่นที่ไรโคตรมันนะครับผมแล้วเขามี dodge ด้วยนะเออเขา dodge เขาเด้งเลือดด้วยนะครับผมแต่ตัวนี้ dodge ยากนิดหน่อยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไปชมกันเลยครับสำหรับ gameplay ของคาตาคุริหมัดแดงครับผม
ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี ดองไปเปิดกาชา ผมมีเว็บมาแนะนำนั่นก็คือ ZOMBIERUSH นั่นเองนะครับผมเป็นเว็บสุ่มกาชา ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาท ซึ่งคุณสามารถลุ้นรับ ไอ ดี ดอง ห้าพัน เพชรในราคาถูกสุดๆ รวมไปถึงตัวละครระดับ Extreme ใน ไอ ดี ด้วย โอ้โห คุ้มขนาดนี้นะครับผมมีทั้งระบบ iOS และ Android ไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลยนะจ๊ะ
เอาละครับผมมาอยู่กับตัวละครสุดโหดเหมือนโกดบันไดนะครับผมแล้วก็คือตัวละครอย่างคาตาคุริหมัดแดงนั่นเองนะเดี๋ยวมาดูกัน damage เขามันแรงขนาดไหนนะครับผมแล้วก็มีหอกของซุดด้วยนะอืมนี่ผมคิดชื่อเองนะครับผม <laughs> ตัวเขาเหมือนลิปโป้หรือเปล่านะเหมือนลิปโป้เลยนะลิปโป้แห่งวันพีชนี่ไงแต่ใช้หมัดลิปโป้ใช้หมัดนะครับผมเออถ้าขี่ม้านี่แม่งอย่างเฟี้ยวอ่ะจริงๆคาตาคุริน่าจะขี่ม้านะเอออาจารย์โอดะน่าจะทำแบบขี่ม้าเก่งเลยนะมันเท่นี่ไงความแรงไม่เป็นรองแต่ความเท่กินขาดเออหลบมาก่อนเห็นไหมเล่นแถวสองนะครับตัวนี้แถวสองแบบเอา skill support เอานะเน้นระยะนะครับผมเพราะตัวนี้ถ้าเกิดเดินเข้าบวกนี่มันต้อง dodge แม่นหน่อยอ่ะอืมมัน dodge ยากไปหน่อยนะโอเคสวัสดีครับโมจิพลังไอ้ต่อยสองหมัดไอ้น้องกระเด็นเลยนะ skill หนึ่งมีผลซัดปลิวด้วยนะ ทำเป็นเล่นไปพ่อเลือดเหลือแค่นั้นเลยอ่ะคิดดูดิ <laughs> อะไรอุ้ยต่อยลุดนี่ไงดอทมินสวัสดีครับแม่แม่อย่าทำลูกแม่นี่ลูกเนอะเฮ้ยนี่ลูกเองแม่นี่ไงตายหรือเปล่านะครับผมอ๋อหนูขาวแตกไปแล้วนะแม่ไปไหนแม่ผมไม่ใช่ลูกทรพีนะแม่อืมโอ้โหต่อยแม่ดอกสองพันไม่ทรพีตรงไหนเออแม่อุ้ยติดไฟเลยแม่นะครับผมโอ้แม่แม่เกือบตุยแล้วนะอืมผมมีแม่เพียงคนเดียวแม่อย่าฆ่าหนู อืมเมเสืออะไรลอสทมินนะผมขอบคุณแม่เอาเลือดมานะเห็นไหมเล่นจะเล่นวงนอกนะครับผมเล่น support เพื่อนประมาณนั้นนะใครดึงวะนี่ต่อยหลอกไปทีโมจิหาฝนโอ้โหเกือบแตกนะครับผมยัดหน้าไปโอ้โหเกือบนะเกือบนะเมื่อกี้จริงๆมันต้องเปิดด้วย skill หนึ่งมันจะแรงนะครับผม skill หนึ่งน่าจะแตกเลยนะถ้าเปิดด้วย skill หนึ่งมันต้องมี buff ก่อนนะครับโอเคติดอะไรเนี่ยสถานะแค่เพื่อนนะครับผมโอเคระวังเฮ้ยเฮ้ยมันดึงธงแล้วพี่ อืมสวยเนี่ยผมเล่นแนวหลังนะแล้วก็ดึงเกมนิดนึง เนี่ยครับผมเออเอาหินหล่นโอ้โห จบละโอเคต้องเดินอ้อมแล้วเสียเวลาตัวละครนี้โคตรช้าเลย <laughs> เคลื่อนที่ที่ขอเร็วกว่านี้ได้ไหมนะแม่งช้าจัดเลยนะอืมโมจิหาฝนไปที่โอ้โหโดนหลายฮิตเห็นไหมแรงอยู่นะแต่มันต้องเปิดด้วย skill หนึ่งนะครับแต่ว่า skill หนึ่งมันจะช้านิดนึงมัดทมินไปทีนี่โดน knockback นะอืมไปไหนครับนะเจ๊เจ๊ไปไหนเจ๊ ดอทมินออกมานะครับผมถอยมาเลยถอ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 ย อือโดนอะไรวะ เจ๊เจ๊ยาเจ๊ไอ้เจ๊ไอ้เวน <laughs> นี่ไง เลยระวังหนวดขาวนะครับผมโมจิหาฝนไปทีหนึ่ง เกือบแตกอย่าเจ๊อย่าเจ๊อุ้ยทำคนหล่อเจ๊ทำคนหล่อนี่แตกเลยพ่อนะครับผมต้องหลบดีๆนะติดสั่นนี่ตายเลยนะคือผมเล่นอย่างระมัดระวังนะระมัดระวังนิดนึงเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่า เพราะว่ามันบางนะครับผมมันโดน skill เดียวก็คือมันวัดวัดความสามารถเลยนะตัวนี้นะเออครับโอเคตาแรกจบไปนะเดี๋ยวไปพบกับตาที่สองกันเลยครับ ถ้าคุณมองหาไอดีดองเพชรราคาถูกนะครับผมมหาเทพดองเพชรเปิดให้บริการแล้วนะครับผมสามารถทักไปหาเฟซ Nut Ruttapol ได้เลยบอกมาจากช่อง Artornative นะครับผมถ้าเป็น เอฟ ซี ช่องผมนั้นจะได้รับโค้ดราคาพิเศษเลยนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ช่อง Artornative เท่านั้นนะครับผมอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้หลักสิบบาทก็มีกับ มหาเทพดองเพชรนะโอเคนะครับผมตาที่สองนะครับผมดาเชโดราอีกแล้วนะผมฝากดูเขามีโรเจอร์ด้วยนะเดี๋ยวประทานโรเจอร์กันให้ดูหน่อยนะมีตัวเดียวก็เฟี้ยวได้นะครับผมนี่ไงนะ หุยแฉงมันเอาเรื่องนะครับผมแฉงมันเอาเรื่องดึงตรงเลยพี่โอเคโรเจอร์คิดผิดนะครับผมมาตรงนี้มาเจอผมกับแฉงนะเป็นคู่หูนี่ไงเอาไม่โดนได้ไงคืออะไรก่อนอ้าวติด stun โอ้ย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 ปวดหัวโอ้ยขอยาทีขอยาทีได้ไหมโอ้ยโอ้ยมาแล้วจ้าดอทมินนะผมวิหลบได้นะจริงมันหลบยากมากนะครับผม ต้องระวังนิดหนึ่งนะโอเค เอาเรียบร้อยครับผมมาแชงเดี๋ยวผมดึงให้จ้าเห็นมาเล่น support เพื่อนอย่างน้อยมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับผมแล้วเราเล่น support อยู่ข้างหลังนี่ถือว่าถือว่าได้นะ skill มันตอบโจทย์อยู่แล้วแล้วมัน skill มันแรงด้วยนะครับเห็นไหมเราอยู่หลังเพื่อนนะแถวสองเดี๋ยวคนเล่นไม่เป็นนะครับผมพี่ผมเล่นแต่แถวหน้านี่ไงเล่นแถวสองไปดินะครับผมเล่น support ได้นะแล้วก็กลับมานะครับผมเสียธงไม่เป็นไรช่างมันนะดีกว่าเสียชีวิตนะครับผมเออนะถ้าเป็นถ้าเป็นเราในชีวิตจริงก็คือเราจะไม่กล้าบวกใช่ไหมเราจะหลบอยู่หลังหินอะไรอย่างงี้นะครับผมเดินบวกเดี๋ยวเราเสียชีวิตนะ <laughs> เล่นเหมือนรักรักชีวิตอะไรเงี้ยเออจะได้เอาตายเฉยคืออะไรนะทำไมตายอะติดช็อตเหรออืมโมโมนี่มันคิดเปลี่ยนจริงดอทมินนะครับผมแล้วมัดพลังโมจีเรียบร้อยครับผมหมื่นสองครับแตกเลยติดบูทก็ตายได้ <laughs> แรงจริงๆขอลบก่อนนะเขามี skill อยู่นะเนี่ยผมเล่นแนวหลังหน่อยแล้วก็ยัดหน้าแล้วโอ้โหแชงนะผมมาเล่น support ได้นะอืมอย่าอย่าอย่ายุ่งกับฉันอย่ายุ่งกับฉันฉันถอยฉันไม่เกี่ยวอืมพวกแกมันตัวใหม่ฉันมันตัวเก่าแล้วขออยู่เฉยๆมาแล้วจ้า เดินเดินจักนะฮะเดินช้านิดหนึ่งนะ Katakuri ผมไม่ค่อยแบบว่าผมออกผมเน้น skill แล้วกันตัวนี้นะเพราะว่าเล่นปกติ ตีปกติสู้ไม่ได้นะครับผมโมจิพลังเห็นไหมเล่นโอ้โหเถื่อนนะเล่นแนวหลังนั่นเองนะอืมเขาเรียกเซตหย่อเซตหย่อเพื่อนนะดอทมินลงมาแล้วโมจิพลังหาฝนนะครับผมนี่เรียกปนกันมั่วไปหมดโอเคดึงเลยนะเห็นไหมครับแค่นี้คาตาก็เล่นได้อยู่นะโอ้เห็นว่าเล่นแนวหลังนะครับนอกสายตาศัตรูอะไรประมาณนี้ มาเลยนะครับผมเดี๋ยวเล่นมุมหน่อยนะเล่นคาตาต้องเล่นมุมมุมบักนิดนึงอืมโอเค อู้เยอะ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 จัดเยอะจัด <laughs> ลงมาสองตัวไม่ให้สู้ไม่เสียงนี่โมจิพลังนะครับผมตายหมดอ่ะอืมดอทมิน เรามากันตรงตรงนี้ก่อนนะระวังนิดนึงอ่าเขาไม่มาเว้ยเขาไม่มาเว้ยเขาจะไปตรงกลางแต่ตรงกลางเหลือใครเนี่ยโอเคผมต้องกันตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวเขาเอ่อโรเจอร์เขาวิ่งมานะครับผมคือโรเจอร์ผมไม่กลัวแล้วนะผมไม่กลัวแล้วมาเถอะท้ายเกมนะ skill เรามีแล้วโอ้โหโรเจอร์มันไปตรงกลางว่ะมันไปกันตรงกลางนะครับผมอ้าวจบเลยอย่างนี้ไปไหนเรานี่เกลือโอ้โหโดนอะไรวะโดนโรเจอร์นะโอ้โหน่าจะพ่ายแพ้ไปนะครับดึงไม่ทัน โอเคครับจบไปครับตาที่สองนะผมว่า damage มันแรงนะอืมโอเคเดี๋ยวไปพบกับตาสุดท้ายกันเลยครับ เดินทางมาถึงตาสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอยากดูตัวละครไหนอยากได้เทคนิคแบบไหนพิมพ์คอมเมนต์มาแล้วกันเพราะผมไม่รู้จริงว่าคนดูอยากดูแบบไหนบ้างนะครับผมนะอยากดูได้เทคนิคยังไงการอ่านเกมการเล่นการดอทหรือยังไงนะครับผมแนะนำเดี๋ยวผมหาข้อมูลให้นะครับผมก็คอมเมนต์เข้ามาละกันนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะโอเคเดี๋ยวเราไปตรงสองเลยนะครับผมมาแล้ววันนี้ก็พอโมจิพลังไว้ก่อนเบานะครับผมเพราะเราไม่ได้ buff นะอืมดึงให้ดึงพ่อให้ดึงเดี๋ยวคุณดูนะเดี๋ยวผม skill หนึ่งพ่อแม่ง ไม่โอ้โหโคตรแรงเลยคุณดูดินะเออมันต่อยศัตรูในธงนะมันแรงอยู่นะครับผมนี่มาเลยอืมดอทมินด่ามานี่โอ้มันตีสวนไม่ได้เห็นไหมตีตีมันช้านะครับผมผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะโอเคเวลาโดน damage เราจะย่น skill สองนะครับผมแต่ว่าแหมเราบางไปหน่อยเราถอยก่อนดอทมินเฮ้ยโหหลบจากข้างบนได้ด้วยวะบ้า skill มันทะลุเหรอเพิ่งรู้ <laughs> ซีดอมาจากข้างบนคืออะไรก่อนนะโอ้โหที่ถ้าโดนที่ติดสัตว์ไปแล้วอืมมีคนเหลี่ยมวะมีคนเหลี่ยมหนาเลยเหลี่ยมจริงๆมานี่สวัสดีครับนิกะโมจิหาฝนนะครับผมแล้วก็ skill หนึ่งไปก่อนเรียบร้อยครับผมโดนสอง skill ยัดหน้าไป อืมเห็นไหมเราก็จะเล่นแนวหลังแถวสองไปนะครับผมไม่ต้องซีเรียสนะแล้วก็ให้เพื่อนดึงไปเพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นแนวหน้าเดี๋ยวตุยนะอ้าวเฮ้ย อะไรวะแหลกๆนะครับผมพ่ออยู่ไหนเมื่อกี้ตกใจเลยมาแล้วเนี่ยครับผมเล่นหามุมหลบนิดนึงตัวนี้ไม่ยากนะครับผมหามุมหลบแล้วก็ต้องพึ่งเพื่อนหน่อยสำหรับการดึงธงแต่คิวเนี่ยไว้ใจผมอะผมได้ทุกตัวเฮ้อซับร้อยหกสิบกว่านี่แม่งได้ทุกตัวนะครับผมโอเค มาดินี่เกลือสวัสดีครับโมจิหาผลไม่โดนนะแล้วก็โมจิพลังไปทีโอ้โห หมัดเดียวก็เสียวได้หมื่นแปดเย็ดเป็ดนะแรงจริงๆเนี่ยครับผมชอบนี่แหละ damage มันแรงนะแต่ตอนนี้ธงตามนะเอาผม dodge skill เพื่อนนะอืม โอเค พ่อเดินบวกแล้วพ่อบอกกูไม่ได้ธงกูไม่มีธง นะครับสายวิ่งเรามันไม่มีโรเจอร์นะเว้ยถ้ามีโรเจอร์ได้นะได้ธงอยู่ เดินตามมาดิเดินตามมาดิผมไม่กลัวหรอกโรเจอร์ตัวเนี้ยอืมจะโค่ยแหม อะไรล่ะฮะนี่เรียบร้อย <laughs> ติด boost ด้วยเดินบวกนิดนึงนะเดินบวกหน่อยอืมหาจังหวะโอ้โหมันมีมันมีไอ้นี่อยู่อ่ะไม่งั้นผมก็ต่อยแม่งแตกเลยเนี่ยมันมีไอ้หินอยู่นะสวัสดีครับอืมต่อยยัดหน้าเลยแตก เนี่ยครับผมก็คือแบบถ้าผมเล่น support อะตัวเนี้ยคือ god มากนะโหดมากๆเลยนะแต่ว่ามันดึงธงไม่ได้นะอืมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยผมเอาธงให้เขาไม่ได้นะครับผมก็คือได้แต่เล่น support ทำมินไม่ได้โอ้โห หนวดขาวยืนทั้งเกมแม่งโดน skill ผมคิดดูดิเออนะอูเสียดายว่ายายายาโอ้โหโดนบาจารังกันนะครับผมนี่ล้มอย่างเท่ ล้มอย่างเฟี้ยวเลยนะอุ้ยโดนโดนเคาน์เตอร์นะครับโอเคโอ้โหแพ้นะครับผมฝั่งนู้นเขามีนิกะมีโล่เยอะไงอืมคือเขาได้ธงก่อนนะครับเพราะใส่วิ่งเขาก็เฉยๆนะโอ้เรียบร้อยครับโอเคจบไปครับสำหรับตอนสุดท้ายหวังว่าจะชอบคลิปนี้ในแบบทางการเล่นนะพบใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ